สวัสดีครับวันนี้จากที่ได้โพสต์ใหม่ ในช่องนะครับว่าเดี๋ยวจะมีรีวิว ตัว อุปกรณ์ที่ผมเพิ่งสั่งมาใหม่นะครับ ชิ้นนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ มันคือ ซองปืนครับ นะครับมันคือซองปืน เป็นของ Orpaz Multi Purpose Holster นะครับสำหรับ glock 17 และ glock 19 นะครับตัวนี้ผมสั่งมา เพิ่งถึงได้ไม่กี่วันนะครับพอดี เดี๋ยวลองมาแกะกันดูเลยว่าข้างในนี้มันจะหน้าตาวัสดุเป็นยังไงบ้างนะครับ ในซองนะครับก็มีตัว คู่มือ นะครับ อ๋อมีสติกเกอร์มาด้วยนะครับ มีสติกเกอร์ ของ Orpaz มาให้นะครับ สติกเกอร์แปะนู่นแปะนี่กันแล้วแต่นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นแนะนำผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ว่า มีอะไรบ้าง นะครับแล้วก็มีการ ข้อคำแนะนำเกี่ยวกับการปรับแต่งซองการติดตั้ง นะครับ อุปกรณ์เสริมอะไรพวกนี้นะครับ โอเคตัวนี้ เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ในถุงนะครับก็จะมีตัว ประแจหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ตัวน็อตของมันนะครับ มีหกเหลี่ยมมาให้ มีน็อตมาให้นะครับ มี paddle ตัว paddle แบบ ปลดไหว made in Israel นะครับ อยู่ตรงนี้ยังเห็นหรือเปล่าไม่รู้แล้วนี่ตัวพระเอกของมันนะครับ ตัวซองมัน ที่ใส่มาให้เลยเนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมไม่รู้ All Pass นะครับนี่อันนี้สะท้อนกระแสงให้น่าจะเห็นชัดขึ้น นะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ All Pass เนื้อพลาสติกเป็นไงฟังเสียง ดูแล้วค่อนข้างจะเหนียวเหนียวหน่อยนะครับตัวพลาสติกเนี่ยน่าจะเหนียว เหนียวใช้ได้เลยแหละ นะครับเดี๋ยว ลองดูว่า เป็นยังไงเดี๋ยว ในแบบ ขออนุญาตนะครับ จับปืนทุกครั้งนะครับ โอเคครับ ปืนเคลียร์นะครับ ลืมบอกครับผมตัวซองนี้นะครับเป็นซองแบบ ไม่มีไฟฉาย นะครับสำหรับปืนที่ไม่มีไฟฉายนะขออนุญาตถอดไฟฉายก่อน นะครับ โอเคกี้ปืนเคลียร์นะครับ ปึ๊บไม่หล่นครับผม ใส่แล้วไม่หล่นนะครับพอดี ตัว ปากลำกล้องพอดีกับ19นะครับถ้า17ก็น่าจะ เลยมานิดนึง ไม่หล่นนะครับไม่หล่น ดึงง่ายด้วย ดีนะครับ ให้ใช้ได้เลยอ่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิด อยากจะได้แน่นกว่านี้นะครับ ขอวางปืนก่อนนะครับถ้าอยากได้แน่นกว่านี้นะครับ พี่เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ สามารถปรับ ให้มันบีบเข้ามาได้อีกนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่า มันจะมีคล้ายๆโอลิง อย่างเงี้ยสามารถ บีบเข้าได้อีกนะครับ เพื่อปรับความแน่น แต่เมื่อกี้ที่ผมลองที่เขาปรับมาจากโรงงานเนี่ย นะครับ ใส่ลง พอดีเลย นะครับ แล้วก็มีช่องตรงนี้ด้วยน่าจะทำไว้สำหรับมง ขออนุญาตนะครับปืนเมื่อกี้ปืนเคลียร์แล้วนะครับโอเค ไกมาด้านหน้าแล้วนะครับ ไกมาด้านหน้าแล้ว เดี๋ยว ลองใส่ดู อ๋อ ถ้าเกิด ขึ้นลำแล้วนะครับ ไกมันจะมอง อันนี้นะครับถ้าเราขึ้นลำแล้วนะครับ ไกมันจะเดินมาด้านหน้าแล้วในช่องเนี่ย เราจะมองเห็นน้อยนะครับดูนะดูเหมือนครับ นี่ช่องมันนะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราลั่นไกนะครับ ถ้าอย่างนี้แสดง แน่นอนครับเขาจงใจออกแบบมา เพื่อให้เราเห็น นะครับว่า ปืนอยู่ในสถานะไหนนะครับเอาใหม่ครั้งนะครับอันนี้ ไม่ได้ขึ้นลำนะครับ เห็นไหมครับยังเห็นข้างหลังขาวๆเป็นแสงลอดผ่านได้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเป็นขึ้นลำนะครับ นี้ปืน ขึ้นลำนะครับ เห็นไหมครับ ปืนขึ้นลำนะครับ ถ้าปืนมั่นไกลนะครับ น่า เป็นไอเดียของเขานะครับ นี่นะครับ โอเค ลองพกนะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ดึงง่ายๆนะครับ โอเคตัวล็อกแข็งดีนะครับ ตัวล็อกแข็งดีของผมเป็น Glock 19 Gen 5 นะครับ ปืนผมเป็น 19 Gen 5 นะครับ ใส่ไม่ติด แล้วครับก็ถ้าเป็น Gen อื่นก็ไม่ติดแน่ๆเพราะว่า ของ Gen 5 มันมีปลดสไลด์2ด้านนะครับ ก็ยังไงก็ เดี๋ยวลองดู ตัวนี้ พอดีเลย สวยงาม นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นพกนอกได้เมื่อกี้มันเป็นพกในใช่ไหม มันสามารถเปลี่ยนพกนอกได้นะครับไขเข้าติดตรงนี้เดี๋ยวลองซิเป็นยังไงบ้าง นะครับเดี๋ยวลองดู แน่นมาก โห ท่านพี่กะเอาให้ไม่หลุดเลยนะเนี่ย สามารถปรับระดับได้อีกนะครับ เอาลึกเอาตื้นขนาดไหนนะครับ1 2 3นะครับสามารถปรับได้3ระยะเลยนะครับ เมื่อกี้จากโรงงานนะครับ1นะครับ ก็ลงมาอีกนะครับ2นะครับ3ต่อไป แพดเดิล ใส่พกนอกทำยังไง พกนอกฝั่งนี้ มันต้องติดด้านนี้สิ ทำยังไง อ๋อแกะครับ แกะออกขออนุญาตอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นฝั่งนี้นะครับเดี๋ยว มันจะมีเพจปิดนะครับ มีเพจปิดเอาไขควงเนี้ยมันขึ้นมาครับออกง่ายๆเลยครับ หน้าเหมือนกัน สองฝั่งทำได้เหมือนกันนะครับก็เอาไอตัวแผ่นออปาร์ตฝั่งนี้ มาใส่อีกด้านหนึ่ง ปิดไว้เนื้อพลาสติกก็ดีนะครับ ปิดไว้นะครับเวลาพกด้านนอกก็จะไม่เห็นรูเยอะ นะครับ แล้วก็อันนี้ใส่ โอเคครับ มันจะมีรูนะครับ ฝั่งนี้อันล่างอันนึง แล้วก็ตัวกลางนะครับ ตัวกลางก็ใส่กับรูนี้นะครับ ตัวกลางใส่กับรูนี้ อีกตัวหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นลักษณะการปรับมุม ปรับองศานะครับก็ใส่ ตามนี้ไป นะครับ เดี๋ยวผมใส่ตัวรองก่อน น็อตที่เขาให้มาเพิ่มอีก2ตัวนะครับ จะมีแหวนรองมาให้ ด้วยนะครับ อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งเป็นแบบเกลียวๆเหมือน ยังไงมองเห็นไหม เป็นอย่างนี้อันหนึ่ง แล้วก็เป็นแหวนรองธรรมดาอันหนึ่ง ขออนุญาตวางใส่ทีละอัน โอเค ผมใส่ ตัวล่างนะครับ การออกแบบเขาไอตัวหยักๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำไว้สำหรับ ไม่ให้มันเลื่อนไม่ให้มันเลื่อนไปมาเนาะ โอเค ของผมปรับไว้แบบให้มันตรงแล้วกันนะครับ ปรับตรงๆดึงขึ้นตรงๆบางคนถนัดแบบ ดึงเฉียงเฉียงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรก็ ปรับตามถนัดนะครับถ้าใช้งานก็เอาให้ไม่ผิดกติกาก็แล้วกัน การแข่งขันอะไรเงี้ยก็บอกต้อง ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้อะไรก็ตามผู้จัดการแข่งขันนะครับ การใช้งานนี่ของผมนะครับ ฝั่งนี้ พี่เจ้าหน้าที่บางคนไม่ได้ใช้ Battle Belt หรืออะไรใช้ ซองอย่างนี้ก็ ปลดง่ายดีนะครับเราออก พักกินข้าว ง่ายดีครับ แน่นด้วย แน่นด้วย ดีครับดี นะครับ นี่ครับปล่อย work ใช้ได้เลย ใครหาซอง ติดง่ายๆใช้ดีๆงานโอเคผมแนะนำเลยครับตัวนี้ Orpaz นะครับ เนี่ยเฮ้ยผมได้ซอง IDP ใหม่ละ ตัวนี้แน่นอน นี่ใช้งาน เดี๋ยว อาจจะ ปรับหนืดอีกนิดนึงนะครับ กันตก นะครับ ปรับหนืดก็ ตรงหกเหลี่ยมตรงนี้ โอเค แน่นไป คลายมาหน่อย ก็เรื่องความแน่นนี่เอาตามชอบนะครับ ใครชอบหลวมๆดึงง่ายๆใครจะเอาหนืดๆหน่อยเพื่อความมั่นใจก็ work เลย สำหรับตัวนี้ผมชอบนะครับจากที่เคยใช้ซอง ในหลายๆยี่ห้อทั้งซอง Kydex custom สั่งผลิตหรือ ซองพวก Blackhawk อะไรเงี้ยอันนี้ก็โอเค อันนี้ผมชอบนะถือว่าผมชอบเลย เดี๋ยวลองใช้งานในสนามจริงๆอีกทีหนึ่งว่าไง work work เลยครับ ใช้ได้ ใครอยากได้แน่นกว่านี้ใครอยากได้อ่อนกว่านี้ก็ปรับเอานะครับทรง ผมมาสุกกำลังสวยเลย นะครับ นะครับก็ คร่าวๆประมาณนี้ของซอง Orpaz นะครับ Made in Israel นะครับ ใช้ได้เดี๋ยวลอง ตัดสินใจกันดูนะครับสำหรับผมตัวนี้ผมจะใช้เป็น ทั้งพกนอกพกในเนี่ยแต่เดี๋ยวไฟฉาย เดี๋ยวก่อนซองนี้มันใส่ไฟฉายไม่ได้ อาจจะใช้ในการแข่งขันอย่างเดียว นะครับก็ ฝาก ตัดสินใจ ลองดูนะครับว่า เพื่อนๆพี่ๆชอบกันไหมสำหรับผมก็มีตัวนี้มาแนะนำดู นะครับซอง Orpaz Made in Israel นะครับ นี่ ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับซอง Orpaz ไงถ้าพี่ๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากกลุ่มพูดคุย อยู่ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไงก็สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ